สวัสดีค่ะ ยามเย็นที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะคะ ยายจะมายายตุ้มนะจะมาอัปเดต อัปเดตดอกกระเจียวที่ยายเอาไปปลูก นะคะ ออกดอกแล้วเริ่มเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นนะ อืมอนาคตนะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีขาว เห็นไหมคะ กำลังฟื้น เอ่อฟักทองยายก็ โตนะ ยายก็จะเด็ดยอดเขาอยู่เรื่อยๆแล้ว <laughs> ยายก็จะปลูกข้าวโพดด้วยนะเนี่ยค่ะข้าวโพดนะ เนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวอะค่ะ ปลูกสับไปเขาให้เขาให้พันธุ์มายายไม่ได้ซื้อนี่เห็นไหมคะ เนี่ย ข้าวโพดนะ อืม ผู้ช่วยเขาเขาทำ ทำสวนนะ นะฮะ อัปเดตเนาะ น้ำน้ำยายก็จะปล่อยลงนาเนาะ เต็มไปหมดเลยเนี่ยยายก็เจาะ ยายก็เครียดกับน้ำท่วมต้นไม้นี่นะคะแล้วก็เจียวยาย อืมยายก็อัปเดตนี่ยายก็จะปลูกนะ ก็จะปลูกดอกกระเจียวข้าวโพดแล้วก็แตงโมแตงไทยอะไรเงี้ยสับไปริมน้ำนี่นะ แล้วต้นใหญ่ก็จะมีอันเนี้ย มะขามเทศเนาะ อ่า กระเจี๊ยบก็มีนะ ยายก็จะปลูกว่าอันไหนอันไหนสู้ได้ อันไหนสู้ไหวเขาก็อยู่นะ นี่นะคะดอกกระเจียว โอ้ต้นกระเจียวฮะต้นต้น ต้นว่านใช่ไหมฮะเขาเรียกว่านนะ ว่านดอกกระเจียวข้าวโพดแล้วก็ น้อยหน่าก็มีนะตามเส้นคลองเนี่ย ตามเส้นคลองยาย ข้าวโพดนะ คืออนาคตนะถ้าถ้าอันไหนมันมันวุ่นวายไม่ มันไปไม่ไหวยายก็จะดึงทิ้ง เนี่ยนะฮะข้าวโพดยายข้าวโพดข้าวเหนียวนะเนี่ย ยายเอามาสามฝักยายก็มาแกะแกะ เออ ส่วนมากจะไม่ได้ซื้อนะ นะคะ แตงโมเขาก็จะขึ้นขึ้นกับดอกกระเจียว ขึ้นกับต้นกระเจียวต้นว่านว่านดอกกระเจียวแดงกระเจียวขาวเนาะ เนี่ยแตงโม แล้วก็ แตงไทยนะ แตงโมแตงไทยข้าวโพดเนาะ อยู่แถวนี้นะ เล็กน้อย ยายก็จะทำ อันนี้มะขามเทศยักษ์เนาะ เห็นไหมคะของยายก็จะไปนู่นเลย นี่ข้าวโพดยาย ก็จะ ใหญ่ ฝนตกน้ำน้ำก็จะมาขังนะ ท่วมต้นเงาะต้นมะม่วงอะไรเงี้ยต้นมะนาวอะไร แล้วก็อะไร น้อยหน่ายตรงนี้ก็ท่วมยายก็เลยมาทำ ทำร่องไว้ตรงนี้นะทำแล้วก็เลยมันไม่อยู่ค่ะเวลาฝนมาแรงๆนะก็จะท่วมหมดเลยระหว่างเนี้ย ยายก็เลยต้องเจาะวางท่อลงมา ใส่สีท่อนะ ใส่สีท่อมาหาของใหญ่เนาะ แล้วมันก็ยังไม่พอต้องมาเพิ่มอีกสอง แต่ลูกชายว่าไม่ต้องเพิ่มแล้วดูน้ำน้ำจะปล่อยลงนาตลอดเวลานะนายายอยู่ข้างล่าง เออนายายจะอยู่ข้างล่าง เนี่ย ทุเรียนยายนะจะรอดนะ <laughs> รอดนะเออ มันยอดออกสองรอบนะ <laughs> ยายคิดว่าน่าน่าจะโอเคนะ <laughs> อ่าอันนี้นะถั่ว ไอ้เป็นถั่วปีที่ถั่วเม็ดมันสีดำๆค่ะมันจะเป็นพุ่มฮะ ยายก็มาหยอด เออมาปลูกใส่ต้นมะขาม อ่าอันอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ต้นนี้น้ำท่วมยายต้องมาทำกล่องไว้ตรงนี้ <laughs> ดูดูถั่วยาย เอามาสามฝักเอง เหมือนเขาพูดเลย <laughs> เดี๋ยวฮะ ยายก็จะปล่อยยังยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ยังไม่ได้ มียาฆ่าแมลงแมลงเหมือนเขาเลยเพราะว่ายาย ไม่ค่อยมีเวลา สังขารก็ไม่ค่อยจะดีด้วย เออลิ้นจี่ยาย ลิ้นจี่มีเก้าต้นทำท่าจะไปแล้วต้นหนึ่งน้ำท่วม เนี่ยฮะ มีถั่วถั่วมีเจ็ดพุ่มนะ อ่าแต่มันโตจริงนะยายว่า ถ้ามันโตจริงนะก็คือ <laughs> กินไม่หมด อ่าโคนก็ เดี๋ยวแต่ต้นไม้ใหญ่แหละเดี๋ยวแตงพวกนี้ น้ำเยอะนะคะช่วงนี้น้ำเยอะ อ่า ต้นนี้ก็ <laughs> น้อยหนาน้อยหนางติ๊ติ๊ <laughs> ดูคนใหญ่ นะ คนใหญ่ เออ สารพันของสารพัดของกินเลย อ่า เออ มะละกอเขาไม่ชอบฝนเนาะพอฝนมาจะเหลืองอืมเขามาขึ้นนะ ภาษาอีสานเรา หึมนะ <laughs> ไม่รู้ภาษาไทย <laughs> เขาไม่ชอบแบบชุ่มๆอ่ะเขาชอบแบบแกนๆหรือเปล่า อืมนะคนใหญ่อะ แตงไทยอะไร แตงไทยแล้วก็ผักหวานป่าอะไรอะไรพวกนี้อยู่ในนี้หมดเลย อ่า ข้างล่างก็จะเป็นนา น้ำก็จะไหลลงไปนาลงสีอะไร นายาย อ่า นี่ลิ้นจี่นะยายเอาดึงมาจากน้ำเลย ลิ้นจี่สองต้นเนี้ยดึงไปจากน้ำ น้ำก็ให้รั่วไปทางนู้นนะ เออ เวลาแห้งก็แห้งนะแห้งสาร บ้านยาย มะพร้าวมะพร้าวชอบน้ำอยู่แล้ว อันอันนี้ท่วมก็โซตายแล้ว <laughs> ท่วมก็ท่วมไป ไม่ไหวที่จะดึงขึ้นแล้ว เออมะขามเทศนะ เออปล่อยเลย <laughs> ไม่ไหวดึงอ่ะ ลม อืมยามเย็นนี่ หกโมงแล้ว ยายก็จะเดินนะเพราะมันไม่ค่อยร้อนนะ อันนี้มะยงชิดนะ เออเมื่อกี้ก็จับไก่ป่าได้มันชอบบินเข้ามาทำรั้วแล้วก็เขาก็บินอ่ะ ตอนแรกจับลูกเขาได้สงสารก็ปล่อยมันเดิม <laughs> ใจอ่อน ทุเรียนยายก็จะมีเหลือมีหนึ่งต้นเนาะ นี่ค่ะ ยายจะบันทึกไว้ว่า <laughs> มันจะเหลือกี่ต้นสองนะอ่านะ สอง มันมันไม่แน่นอนนะสาม เพราะว่าเขาอาจจะเดสมอลเล่ได้ ตลอดเวลา <laughs> ยายไม่ไม่ได้ตั้ง ความหวังสูงมากมาย สี่อ่ะสี่ สี่ ใบเขาจะเหลืองเหลืองเรื่อยอะไรแล้วก็ออกยอดอะไร ห้า เขาก็ทำท่าออกยอดนะห้าห้า จะตายไปหลายต้นแล้วเนี่ย อันนี้ยายลงใหม่สามสี่วันแล้ว หกหกต้นไอ้ต้นใหญ่ เนี่ยอันนี้เจ็ด อันนี้กำลังออกยอดยายไม่ได้รดน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ทุเรียนนะคะเจ็ด แปดต้นเนี้ย ต้นน้อยๆเนี่ยกำลังออกยอด แปด ต้นใหญ่ก็จะ เก้า อ่า ต้นนี้เนี่ยออกยอดใหม่อะค่ะสิบ เนี่ย ยายไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหมสิบแต่ที่เนี่ยตายตายไปแล้วสามต้นแล้ว <laughs> โอ้นางสารยายตุ่ม เนี่ยทุเรียนต้นที่สิบเอ็ด <laughs> ห้อมยายก็ปลูกนะอยู่อยู่หน้าบ้านยังมีต้นหนึ่งเท่านี้เลยค่ะ <laughs> อยู่อยู่ที่นี่มีสี่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้สอง กระท่อมก็จะมีสี่ต้น อยู่ข้างในอีกต้นใหญ่ๆอะฮะ ใหญ่ๆ อ่า น้อยหนาเริ่มติดแล้ว ที่ยายย้ายมา พริกพริกนี่ น่าลุ้นนะพริก งามมาก นะ พริกไม่ต้องทำอะไรเขาเลยนะเขางามแล้ว ถ้าเขาติดก็จะงามเลยนะ เออพริกถ้าติดโดยาวเลย ส่งตลาดได้แล้วค่ะสองต้นข้างบน <laughs> ส่งตลาดแล้ววันนี้แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เออถุงเลยเลยพริกขาวเนาะอันนี้มันพริกเขียว อืม ได้ราคานะ ได้ราคา พริกพริกขายขายได้ราคานะฮะพริกน่าเล่นเลย อ่านะฮะพริกงาม ยายอัปเดตให้ดูนะ หนาก็งามนะ เนื้อหนามี เอ่อมะเขือส้มโอ เอ่อฟักทองอะไรเงี้ยฟักทองก็จะโตมากแล้วค่ะ ยายไม่ได้อัปเดตเลยวันนี้เอ่อช่างใหญ่เขามาเอาหญ้าเขาจะมาทำ เอ่อถอนหญ้าให้ เขากลับไปละเขาถอนถอนได้เยอะอยู่แกเหลือแต่มุมนี้นะ เออนะฮะฟักทองเต็มเลย อืมนะฮะ อืม อันนี้ไอ้ลำไย ยายก็ปล่อยไว้ลูกเขาโตแล้วฮะ ลำไยกับ ไอ้นาก็ลูกโตนะสามสี่ต้นนะ มีลูกละยายยายเหนื่อยละยายไม่เดินละ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะลูก ใหญ่ นะฮะ ไม้ค้ำไว้ น้อยนาลูกก็จะใหญ่ ขอบคุณมากนะคะที่ดูยายยายขอบันทึกไว้อะค่ะ เวลาอะไร ยายก็จะได้ได้ดูดูประวัติ <laughs> ฟักทองก็เยอะนะ ฟักทองแล้วก็แตงไทย แล้วก็ ฟักหอมอะไรเงี้ย มะนาว มะนาวยายเก็บสามรอบนะ ยายขายได้เยอะแล้วมะนาวเขาเขาซื้อลูกละสองบาทนะ แต่ยายก็ไปถัวถัวกับตัวสองต้นข้างบน ยายส่งทีก็ สองสามร้อยลูกลูกอะไรเงี้ย ส่งสามรอบ อืมได้เงินใส่กระป๋องแล้ว <laughs> แต่รายรายใจอะถามยาย แต่ยายขายมะนาวได้ พันกว่าบาทละใส่กระป๋อง เก็บไว้เก็บไว้ดูว่าเออทำได้ นะ ดูสิ เก็บมะนาวมะนาวใหญ่ขายได้เยอะเลยนะ <laughs> พันบาทแล้วนะ แต่ข้างล่างลูกมันเล็กนะ แต่ในสวนนี้สิบห้าต้นนี้ลูกเล็กเพราะว่าเขาแก่แล้ว แล้ว น้องสาวก็จะมาเปลี่ยนให้ เนี่ยถ้าเราซื้อที่ที่อำเภอสร้างขอมนะมันก็จะมีลูกละ สั่งซื้อทางเฟซนะ น้อยหนานะพูดถึงน้อยหนาเนาะ ไอ สั่งซื้อทางเฟซนะมันก็ปิ๊ปี้อยู่เลยเขาหลอกเรา เขาก็รู้อยู่นะเต็มใจให้เขาหลอกไป ดูเขาหลอกเต็มใจให้หลอก อินทผลัม ไม่ว่าจะลงนะแรงก็ไม่ถึงลงไปแล้วสี่ห้าต้นแล้ว วันนี้ก็จัดการ ทำความสะอาดให้ต้นหน้าบ้านเพราะเขาเป็นลูกละ <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายโชว์เลย นะคะ คือคือคือเราไม่ค่อยเราไม่ได้ลงทุนไงเรา เราเพาะมาไว้ สี่ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่มันดังใหม่ๆเนาะ พูดถึงอินทผลัม เราก็ไม่เครียดใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ลงทุน อันไหนที่เราลงทุนอะเราจะเครียดนะ นี่ก็โตไวค่ะ แล้วว่าจะลงลงปลานิลที่ว่าอ่างนั้นตอนนี้น้ำเยอะนะลงปลานิลยังไม่ได้ไม่กล้า กลัวปลาไปกับน้ำ อ่ากบโตไว <laughs> ถ้าถ้าดูคลิปยายจะรู้ว่ายายลงมาตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆนะฮะ ตัวไว ไม่ถึงสามร้อยค่ะ แต่มันก็ มันก็อิสระนะเหมือนธรรมชาตินะน้ำก็จะใสแล้วก็สะอาดนะ ส่วนยายน่าอยู่นะ เออไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เล็กๆพอ อืม เอาที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์ <laughs> ดู <laughs> ตากฝนตากแดด ฝนจะมาแล้วค่ะที่รัก ขอให้รวยให้รวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ ใครดูยายขอให้เจริญเจริญมีความสุขนะฮะ ขอให้ชีวิตพบผ่านแต่สิ่งดีๆปราศจากทุกข์นะ อยากได้อะไรขอให้ได้อยากทำอะไรขอให้ทำสำเร็จผล ขอให้มีความสุขนะ อืม เป็นกำลังใจให้ยาย ที่มีพระคุณกับยายนะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะให้รวยให้รวยนะคะ